สวัสดีแฟนบันมวยและแฟนคลับช่อง สี่สิบสี่ เชฟบุญธรรมทั่วประเทศครับ พบกับผมไกรทองศิษย์เชฟบุญธรรม วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลพร้อมทั้งวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู จากเวทีมวยราชดำเนินครับ เริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
และก่อนจะเข้าไปวิเคราะห์วิจารณ์กันครับ ขอฝากผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ มวยพักยกระบบใหม่ แอดไลน์ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า มวยพักยกระบบใหม่ราคาเวทีออกตัวได้ห้ายก ราคาตั้งแต่ ห้า สี่ สาม สอง จนถึงร้อยละบาท เล่นง่ายดูถ่ายทอดสดฟรีได้ทุกเวที มวยพักยกระบบใหม่ แอดไลน์ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า
ไปเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งของการถ่ายทอดสดครับ เป็นการพบกันระหว่างยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปพบกับกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ คู่นี้จะเจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ ยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปเป็นมวยจากยโสธร ปีนี้อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ซ้อมที่ค่ายมวยอเพชรขุนศึกครับ สามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนนิโรธ สบุญมิลิตที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ต่อยไว้ในพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ก่อนนั้นก็ชนะคะแนนจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์ครับที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์เช่นกันครับ และก่อนนั้นก็แพ้คะแนนให้กับนิโรธสบุญมีฤทธิ์ครับที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทรงและสไตล์การชกของยอดเอกนั้นเป็นมวยเข่าอาชีพครับ เปิดเกมเดินชนล็อกลัดมัดตีแข็งแรง หลังๆมียุบมีย่นนะครับ ส่วนกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ครับเป็นมวยจากสกลนครปีนี้อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์ สามฟอร์มหลังครับ มีชนะคะแนนป้อมเพชรไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ก่อนนั้นก็ชนะคะแนนศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยรังสิตครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ในพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ครับก่อนนั้นก็แพ้น็อกยกสองให้กับเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปที่เวทีมวยรังสิตครับเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อยไว้ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ครับ กัปตันทีมเป็นมวยถนัดขวาครับ ทรงสไตล์การชกเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีครับ วงนอกเตะต่อยรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแรงเหนียวแน่นบู๊สู้ดีครับ ทัศนะผมครับมวยคู่นี้ทรงและสไตล์คล้ายกัน แต่ผมยังชอบที่ลูกหนักและความหลากหลายของกัปตันทีมที่ดูว่าอาวุธหลากหลายกว่า และก็ประกอบกับการยืนระยะไปปลายนั้นมั่นคงกว่า การผ่อนหนักผ่อนเบาดีกว่าครับ คาดว่ากัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์จะเป็นฝ่ายเอาชนะยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปไปได้ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างพลอยรุ่งเพชรทีเด็ดเก้าเก้าพบกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์พลอยรุ่งเพชรครับเป็นมวยจากยโสธรปีนี้อายุยี่สิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาครับต่อยไว้ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ก่อนนั้นก็ชนะคะแนนเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ต่อยไว้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ก่อนนั้นก็แพ้คะแนนให้กับฤทธิเดชสิทธิเพชรฉลูกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พลอยรุ่งเพชรนั้นเป็นมวยเก๋าเกมครับจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมอาวุธสวยงามครับตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักแทงดีแต่ปัญหาของพลอยรุ่งเพชรคือเป็นมวยที่ไม่ค่อยขยันไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่ครับส่วนทางด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับเป็นมวยจากกาฬสินธุ์ปีนี้อายุยี่สิบสามปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์สามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนฤทธิเดชสิทธิเพชรฉลูกันครับที่เวทีมวยอ้อมน้อยเมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับต่อยไว้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ก่อนนั้นก็ชนะคะแนนเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองครับที่เวทีมวยอตกเมื่อวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าต่อยไว้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เช่นกันครับและก็ก่อนหน้านั้นเลยชนะคะแนนบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัยครับที่เวทีมวยอตกเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ต่อยไว้ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นั้นเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีครับตั้งรับจับทางเก่งแล้วก็เป็นมวยที่มีความมุ่งมั่นขยันตั้งใจหน้าเสือแข็งครับมุมมองและทัศนะผมครับคู่นี้ครับ ถ้าเราดูแต่ชื่อครับพลอยรุ่งเพชรชื่อมาก่อนแล้วก็ดังมาก่อนครับส่วนเหนือธรณีหลังๆนั้นฟอร์มสดฟอร์มแรงขึ้นมาครับสามไฟหลังชนะรวดแล้วก็ชนะแต่มวยดีๆมาทั้งนั้นนะครับมุมมองและทัศนะผมครับผมยังชอบไปที่เหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับชอบที่หนึ่งหน้าเสือนะครับซึ่งค่ายจิตเมืองนนท์ถือว่าการเดินของราคาและหน้าเสือนั้นแข็งพอสมควรครับและอีกจุดหนึ่งครับซึ่งเป็นจุดที่ผมมองว่าเหนือกว่าและดีกว่าก็คือเหนือธรณีนั้นเป็นมวยที่ขยันกว่าออกอาวุธมากกว่ามีความตั้งใจสูงกว่าพลอยรุ่งเพชรครับซึ่งเป็นมวยที่แฟนมวยมองว่าไม่ค่อยขยันและก็ขี้เกียจออกอาวุธครับฟันธงคู่นี้ครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์จะพลิกชนะพลอยรุ่งเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สามของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์พบกับคิมหลวยสจโต้งปาจีนมวยคู่นี้จะพบกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์โดยเป็นทางด้านของดวงสมพงษ์ต่อพิกัดให้หนึ่งปอนด์ครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นั้นเป็นมวยจากสงขลาปีนี้อายุยี่สิบสามปีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์สามฟอร์มหลังชนะคะแนนคิมหลวยสจโต้งปาจีนที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าต่อยไว้ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ก่อนนั้นแพ้คะแนนให้กับแลมโบ้เล็กต่อโยธาที่เวทีมวยอตกเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้
ร้อยหกสิบสี่ ต่อยไว้ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ก่อนนั้นอีกก็ชนะคะแนนช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยที่เวทีมวยอตกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อยไว้ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ส่วนทางด้านคิมรวยสจโต้งปาจีนเป็นมวยจากร้อยเอ็ดปีนี้อายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด เก้าเก้า ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนนั้นก็แพ้คะแนนให้กับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ก่อนนั้นชนะนอกยกสามฤทธิเดชสิทธิเชฟบุญธรรมที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์ไปดูทรงสไตล์การชกครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์เป็นมวยถนัดขวาสไตล์การชกเป็นมวยเปิดเกมเดินคว้าคอตีเข่าล็อกลัดมัดตีแข็งแรงครับรูปร่างสูงใหญ่หน้าเสือแข็งหลังๆก็มีวงนอกเสริมเข้ามานะครับมีเตะมีต่อยนะครับส่วนทางด้านคิมรวยสจโต้งปาจีนครับเป็นมวยสนับปลายครับสไตล์การชกก็มวยจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางเก่งหมัดศอกคมต้นๆจัดครับแต่หลังๆผมสังเกตว่าปลายๆจะมียุบมีย่นนะครับโดยเฉพาะถ้าเจอมวยเข่านะครับเจอบทเจอบี้หนักๆมียุบมีย่นให้เห็นครับมุมมองและทัศนะผมครับมวยคู่นี้ต่อยกันมาล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาในพิกัดนี้เลยครับที่เวทีมวยรังสิตและการมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งผมก็ยังชอบที่ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับคิดว่าจะย้ำแค้นเอาชนะคิมหลวยไปได้ครับบทหนักๆบี้หนักๆเข้าไปไปๆคิดว่าคิมหลวยจะมียุบมียุ่นให้เห็นเหมือนเดิมครับไปปิดท้ายกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจอกับซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าสิบเก้าในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับเป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ปีนี้อายุ ยี่สิบหก ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติหมู่เก้า สามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนลุ่งจิตบอลุ่งโลดครับที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อยไว้พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ครับก่อนนั้นก็แพ้คะแนนให้กับอิเลียดอินฮานาชิครับที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพประเทศสิงคโปร์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนนั้นก็ชนะคะแนนฟาดี้คาเลตที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพประเทศสิงคโปร์ครับในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ทรงและสไตล์การชกครับซุปเปอร์เล็กเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องมีทั้งวงนอกมีทั้งวงในเก่งพิเศษลูกถีบกับลูกเตะครับแข้งคมเก๋าเกมหนึ่งในนักชกที่หาคู่ชกยากที่สุดในยุคนี้ครับส่วนทางด้านซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าสิบเก้าเป็นมวยจากจังหวัดหนองบัวลำพูอายุ ยี่สิบหก ปีเช่นกันส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าฟอร์มหลังมีชนะน็อกยกสี่หลังขาววอสังประภัยที่สงขลาครับเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับก่อนนั้นก็ชนะคะแนนก้าวหน้าสจโต้งปาจีนครับที่กกทเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ก่อนนั้นก็ชนะคะแนนเพชรอู่ทองอขอนเมืองที่อ้อมน้อยครับเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์เป็นมวยถนัดขวาครับทรงจังหวะทรงสไตล์การชกเป็นมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะต่อยรุนแรงหมัดศอกคมครับทัศนะผมครับมวยคู่นี้เป็นมวยเก๋าเกมทั้งคู่จังหวะฝีมือดีทั้งคู่แล้วก็มีสติการชกนะครับซุปเปอร์เล็กเคยชนะมาสองครั้งมวยคู่นี้มองเหมือนว่าหยุดมานานทั้งคู่นะครับแต่ผมดูว่าซุปเปอร์เล็กครับจะ ได้เลือกได้เปรียบเรื่องความเร็วครับมันเป็นเหมือนมวยที่แบบว่าแพ้จังหวะแพ้ทางกันครับแลกแข้งกันก็ซุปเปอร์เล็กเร็วกว่าครับเข้าวงในซุปเปอร์เล็กก็เก็บกันอาวุธได้ดีกว่าครับและวันนี้ผมก็คาดว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นเอาชนะไปได้อีกครั้งครับวัดกันที่สภาพครับว่าต่างคนต่างจะเป็นยังไงสภาพใครจะมาดีกว่าครับและก่อนจากลาลาจากกันวันนี้ครับขอฝากผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับมวยพักยกระบบใหม่ แอดไลน์ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า มวยพักยกระบบใหม่ราคาเวทีออกตัวได้ห้ายกราคาตั้งแต่ ห้า สี่ สาม สอง จนถึงร้อยละบาทเล่นง่ายดูถ่ายทอดสดได้ทุกเวทีมวยพักยกระบบใหม่ แอดไลน์ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า สำหรับคลิปนี้ครับจากลาลาจากกันแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ